ช่วงคนอวดสวนวันนี้นะครับ อ่า ผมจะมาถอนในนี่ละ เห็นไหมครับ สาม หนึ่ง สอง สาม สามกระถางนี้นะครับ จะเป็น หัวไชเท้านะครับ แต่ว่าปลูกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อายุสามเดือนแล้วนะครับ แต่ว่าผมเคย ไม่ได้ให้น้ำมันจนมันเกือบตายไปทีหนึ่งนะครับ แล้วรวมถึง ดินเนี่ยมันใช้ปลูกหัวไชเท้ามาถึง สี่รอบแล้วนะครับ มันก็เลยไม่ดีเท่าไหร่ เดี๋ยวก็มาดูกันว่า วิกฤตขนาดนี้นะครับ หัวไชเท้ามันจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะครับ มันคืออะไรทำไมมันถึงรกอย่างนี้นะครับ มันก็คือเราปลูกแบบปล่อยๆครับ อันนี้เป็นถั่วฝักยาวครับ ก่อนที่จะมาดูหัวไชเท้า เราหลอกล่อมาดูถั่วฝักยาวก่อนนะครับ นี่ก็เป็นถั่วฝักยาวครับ อันนี้เป็นถั่วฝักยาวน้อยๆนะครับ อันนี้ก็อันนี้ไม่น้อยแล้วครับ อันนี้เดี๋ยวเตรียมตัดกินได้แล้วครับ มีอยู่สี่ฝักนะครับ ที่ตัดกินได้ แจ่มปะล่ะ อีอีกฝักนึงไหนวะ อ๋อไม่ใช่ นี่นี่นี่มีหก นะครับ ทั้งหมดหกฝักนะครับ คราวนี้เราก็มาดู หัวไชเท้าเรามั่ง หรือว่าที่คนไทยเขาเรียกกันว่าผักกาดหัวนะครับ อ่า มันมีทั้งหมด กี่ต้นวะกูลืมนับ หนึ่ง สอง สาม ปลาฉลามขึ้นบก สี่ ห้า หก จิ้งจกตกกระไดนะครับ แล้วก็ มีทั้งหมด สิบเอ็ด ต้นนะครับ ผม สามกระถางเนี้ย ผมปลูกโดยใช้วิธี ใส่กระถางละเก้าเม็ดนะครับ แบ่งเป็นสามหลุม หลุมละสามเมล็ดนะครับ ที่เหลือรอดมาได้ก็มีอยู่แค่นี้นะครับ ผมว่าวิธีนี้ไม่น่าจะ work น่าจะปลูก เป็นแบบว่า สองหลุม เอ้ย สามหลุม หลุมละสองเม็ดนะครับ แล้วค่อยๆตัดต้นที่ไม่แข็งแรงออกไปนะครับ มันน่าจะดูดีขึ้นนะครับ สำหรับขนาดของหัวไชเท้าในคราวนี้ก็ค่อนข้างเล็กครับ แต่ว่า สวยทีเดียวกินได้อร่อย <laughs> มาอายุมันครบสามเดือนแล้วอ่ะ ยังไงก็ต้องเอาออกอ่ะ ไม่งั้นมันจะฝามนะครับ ฝามฟามฝามฟามมันไม่อร่อยนะครับ <sighs> ดู สภาพของพวกนี้แล้ว เจนสัมผัสได้ <laughs> โอเค แล้ววันหลังมา คุยกันเรื่อง คนอวดสวนต่อนะครับ เอาละครับ วันนี้ก็มาเก็บเกี่ยวผลผลิตในบ้านผมนะครับ อันนี้นะครับเป็น ยอดฟักทองนะครับ มันเป็นฟักทองพันธุ์กินผลนะครับ ยอดมันก็เลยสั้นๆนะครับ กุดๆดูพิการพิการยังไงก็ไม่รู้ อันนี้ เป็นกระเจี๊ยบนะครับ ที่เก็บในวันนี้นะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็น ผักโบ้งนะครับ ผักโบ้ง ผักโบ้งมาแล้วครับ นะครับ โอ้ เก็บไปให้คุณพ่อคุณแม่นะครับ ไม่ได้กินเองนะครับ เพราะผมกินเองก็ไม่ไหวละ นี่ อันนี้มะเขือเปราะม่วงห้าลูกนะครับ นี่อีก เก้าลูกนะครับ เปราะม่วง พันธุ์เดียวกันซองเดียวกันเลยครับ แต่ว่าทำไมก็ไม่รู้ ทำไมสีไม่เหมือนกันก็ไม่รู้ ส่วนอันนี้เป็น ห้าห้า หัวไชเท้านะครับ แม่งทำไมต้องชะงักด้วยวะ โอเค วันนี้เรามีคนอวดสวนแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ